Mello Topup บริการเติมเกมเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% มีเกมให้เลือกมากมาย สามารถแอดไลน์ได้ที่หน้าจอหรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมแอดนำหน้านะครับ เราจะหาร้านไม่เจอนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ducklaz นะครับ วันนี้เราก็มาเล่นเกม Apex Legends เช่นเดิมนะครับผมใน map ใหม่ใน map King Canyon นะครับ ส่วนตัวผมเล่นเป็นพี่แก๊สนะครับผม Caustic นะ ทีมผมก็จะมีออกเทนแล้วก็ Wraith นะฮะ เป็นตัวที่เคลื่อนที่เร็วทั้งคู่เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูในเกมกันเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังฝึกเล่น Caustic อยู่นะครับ เอาไว้ ลง rank ในซีซั่น2นะครับผมแล้วก็เล่นกับทีมนะครับ ตอนนี้ผมได้รับหน้าที่เป็น IGL นะครับผมเป็น ผู้นำทีมนะครับ แล้วก็มี Attacker อีก2คนครับผม การไต่ rank ครั้งนี้ผมอาจจะไม่ได้เล่นโซโล่แล้วนะ ผมจะเล่นเป็นทีมนะครับผม
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe
เพราะว่ามันพึ่งระบบทีมมาก
เราจะเจอบางสิ่งที่นี่
มากๆเลยนะ
ยิงใส่เป้าหมายทดลอง
เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนนะ เราได้ปืนเลยนะ เราได้ Flatline ครับ
ใช้กับดักก๊าซแล้ว
อู้ หนึ่งฮะ
หมายทดลองถูกน็อกแล้ว
เดี๋ยวต้องปั๊มมาหนึ่งนะ
กับดักก๊าซแล้ว
ว่าก่อนเราหายแล้ว เดี๋ยวให้เพื่อนเราค้ำไปก่อนนะ โอเค เพื่อนถอยแล้ว ข้างในนี่ อย่าทำเพื่อนผม
อีกรายแล้ว
เกาะม่วงซะด้วย
ยิง พบเป้าหมายทดลองที่
เวลายิงก็ยิงแบบ snapshot นะครับ
ดักก๊าซแล้ว
ไม่ต้องโถมตัวไปทั้งหมดนะ
ศัตรูไป
ถ้ามีโอกาสก็ทำแบบฝึกไปไว้นะครับ
ทีมถูกกำจัดแล้ว
snapshot ที่ผมเคยสอนนะ
คุณกลายเป็นผู้นำสถิติสังหารแล้ว เลเวล3
บางทีผมก็เผลอ ออกไปทั้งตัวบ้างนะครับ เพราะว่าอาจจะติดจากซีซั่นก่อนที่มี Bhop นะครับ มันสามารถโถมได้ทั้งตัวเลยนะ แต่ว่า ซีซั่นนี้นี่โถมทั้งตัวยังไงก็โดนยิงครับ ไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นเล่นกับบังเกอร์ให้เยอะนะครับ
เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว มีประตูปิดอยู่ตรงนี้ฉันแนะนำให้เราสำรวจบริเวณนี้
มีคนหรือเปล่า
ดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลัง reload
เพราะตอนแรกผมลงผม รู้สึกว่าน่าจะมีคนอยู่นะ
ใช้กับดักก๊าซแล้ว
โอเค น่าจะเคลียร์
วิวัฒนาการของมีกรอบ
มาคราฟของกันอีกแล้วนะครับผมตอนนี้ที่ใหม่ก็มาทางซ้ายแล้วนะ
เลเวล
เดี๋ยวขอคราฟของก่อนนะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบ
อิสระเข้าไปแล้ว
มา พร้อมแล้วครับ
วง safe zone ไปอยู่ห่างจากที่นี้
โอ้ ข้างในก็มีเนี่ย เขายิงเพื่อนเราอยู่นะเมื่อกี้
skill ultimate
โอ้ ไม่รู้ว่าบอทหรือคนนะเนี่ย
กำลังโดนยิง
น่าจะเป็นบอทแหละฮะ
น็อกแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปลุยข้างนอกกันนะครับน่าจะเป็นคนนะ
วางตัวแปรอิสระเข้าไป
สังหารศัตรูแล้ว
โอเคเพื่อนนำเราไปแล้ว
ถัดไปอยู่ห่างจากที่นี้
ซัดกันนัวเลยข้างนอกเนี่ย
ใช้กับดักก๊าซแล้ว
ซ้าย โอเคนักหนึ่ง มีที่ขวาหนึ่งตัวเอ้ยมีที่ขวา เอ้ยเรียบร้อย เหลือซ้ายฮะซ้ายตัวเดียว โอเคสองตัวนี่หว่า
ระวังตัวล่ะมีอีกทีมกำลังโจม
นี่ไง แอบเนียนเลยฮะ แล้วก็มีที่ทางขวาที่เขาใช้ชาร์จไรเฟิลกันอยู่นะ
เซอร์ไพรส์ที่น่ายินดีทั้งทีมถูกกำจัดแล้ว กำลังชาร์จเกราะ
พยายามถ้าเล่นกับคนต่างชาติก็พยายามสื่อสารพูดคุยด้วยนะครับถ้าเขาคุยด้วยนะ จะได้เล่นแบบสนุกยิ่งขึ้นนะครับลองคุยดูนะ
ตรงนี้กำลัง
แนะนำเลยครับ
รับทราบแล้ว
ตอนนี้ก็มี ทีมยิงกันด้านล่างนะครับ นัวกันสุดๆเลยตอนนี้ อุ้ย ตกใจ น็อกหนึ่งนะ ด้านล่างมาเนี่ย โดดยัดเลยละกัน
กำลังมองคุณอยู่
เอ๋มา อ๋อมีไกลๆอีกสองตัว วิธียิงไกลๆให้แม่นนะครับผมก็คือ แนะนำให้ยิงทีละนัด ถ้ามันไกลมากๆนะครับ
เป้าหมายทดลอง
ปรับเป็นยิงทีละนัดแล้วก็กด auto ไปเลยนะครับ มันจะยิงทีละนัดให้เพิ่มความแม่นยำให้นะครับ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
แล้วก็วิธียิง auto ในระยะไกลก็คือยิงเป็นชุดนะครับ ประมาณ 5-6 นัดนะครับ ไม่ต้องยิง auto หมดเลยนะฮะยิงเป็นชุดแบบที่ผมยิงเมื่อกี้5 นัดหยุด 5 นัดหยุดนะครับมันจะทำให้เรายิงแม่นขึ้นนะครับ เป็น trick เล็กๆจากผมนะครับผม
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
โอ้เพื่อนโดนยิงแล้วไปฮะไปช่วยไปช่วย เราจะไม่ให้เพื่อนเหงา
กำลังวางกับดักก๊าซ
ล็อกครับเหลือทางขวาที่ยิงเราเมื่อกี้เนี่ยอ๋อนี่ไงนี่
safe zone อยู่ใกล้
เรียบร้อย
ๆกำลังถูกยิงใส่ นับเป้าหมายทดลองอีก
Spitfire นี่ก็ยิงมันเหมือนกันนะครับ ผมว่านะ โอ้ย นี่ไง
ฉันสังหารศัตรูไปหนึ่งราย
ส่วนมากมันจะเป็นบอท
กำลัง
ซะเยอะเลยนะครับ ถ้าเล่นช่วงกลางวันนะ ผมว่าประมาณ4 โมงเย็นไปอ่ะคนจะเริ่มเยอะขึ้นแล้วครับ
เหลือแค่30 วินาที วง Safe zone จะขยับ
โอ้โอ้
กำลังถูกยิงใส่
ด้านบน
เริ่มนับถอยหลัง
นี่น่าจะเป็นคนแล้วแหละยิงจากด้านบนขนาดนี้ ปืนที่เขาใช้คิดว่าน่าจะเป็นวิงแมนนะฮะ คิดว่านะ ใช่ครับ เสียงวิงแมน โอ้โหอย่างแม่น
ลองแล้ว
ระยะนี้น่าจะเป็นระยะกลางนะครับ ยังไม่ไกลมาก
กำลังถูกยิงใส่
โอ้เพื่อนซ้ำละ อย่างเร็ว
เราสำรวจบริเวณนี้เกราะกำลังชาร์จ
เขาน่าจะเพิ่งไปเก็บ airdrop มาเลยนะเมื่อกี้ โอ้ โหเกราะแดง ต้องถอยปั๊มแป๊บนึงฮะ เจ็บเจ็บ
เกราะกำลังชาร์จ
เพื่อเราโดนยิงหลังอยู่นะเนี่ย เดี๋ยว ผมขึ้นไม่ได้เดี๋ยวผมไม่มี ability ขึ้นสูงๆอ่ะ เอ้า วาร์ปมาแบบนี้ก็สวยสิครับผม เรียบร้อยฮะ น็อกหนึ่ง
น็อกอีกรายแล้ว
ขอปั๊มแป๊บ
ใส่เป้าหมายทดลอง
ซ้ำก่อนเลย
กำลังรีพบเป้าหมายทดลองตรงนี้กำลังวางตัวอิสระเข้าไป
เขาเปิดโล่ทันนะ เดี๋ยววางแก๊สกันไว้ก่อน <laughs> เอ้า โดดลงมาอย่างนี้ก็สวยสิครับ ไปไหนแล้ว
กำลัง reload
ขึ้นข้างบนนี้เปล่า ขึ้นไม่ถึง เสียดาย อ๋อ นี่เขาอยู่ทางซ้าย เรียบร้อย
กำลังยิงต่อสู้
วิงแมนระยะนี้
ฉันสังหารศัตรูไปหนึ่งรายเซอร์ไพรส์ที่น่ายินดีทั้งทีมถูกกำจัดแล้วเราได้ทำให้
ถ้าเขากดรัวๆผมอาจจะล้มได้นะเมื่อกี้ เดี๋ยวมาดูเกมที่2กันบ้างนะครับผม เดินเดินมาก็เห็นคนด้านล่างเลยมั้งเนี่ย นี่ไงได้ยินเสียงเท้าครับ
กำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไป
2 ตัวเลย ผมจะวางแก๊สกันไว้ก่อนนะ ถ้าเขาดันขึ้นมาก็คือแบบเขาจะโดนแก๊สผมแล้วก็สโลว์นะครับ ทำให้ผมยิงเขาง่ายขึ้นนะ
กำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไป
coustic เป็นตัวที่คุมสถานการณ์ได้ดีนะครับ
กำลังโดนยิง
ข้างล่างเหรอ ด้านล่างตัวหนึ่ง
กำลังชาร์จกรอบ
ตอนนี้ผมใช้ R3 เอ้ย R99 แล้วก็ลองโบนะครับผม ระยะใกล้กับระยะไกลนะครับ
กำลังถูกยิง
โอ้โห น็อกสิครับผมแบบนี้ นิ่งๆ
Safe zone กำลังขยาย
มีตัวในบ้านชั้นหนึ่งตัวหนึ่ง
กรอกำลัง
เสียงมันกุ๊กกุ๊กหน่อยฮะ แล้วก็มีตัวทางซ้ายไกลๆนิดนึง
มี care package กำลังส่งมา
โอเค
สูดหายใจเข้าไปสิ
เดี๋ยวผม อันติลงไปเดี๋ยวก็ไปโหวตครับ ผมน่าจะเขาน่าไปชุบกันอยู่ นี่ไงน็อกหนึ่งตามที่ผมคาดไว้เลย
ลองเสีย
เอ้า เข้ามาในแกแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ คาดว่าน่าจะเป็นบอทนะครับ ตีเมื่อกี้
โจมตีโดยสองทีม
นี่ผมใช้อันติใส่บอทเหรอ <laughs> แต่นี้น่าจะเป็นคนแล้วแหละ
เพิ่มตัวอิสระเข้าไปแล้ว
โอ้สวยหนึ่งน็อกหนึ่งครับ เดินไปค่อยๆเช็คนะครับ มันจะรีบแบบเหมือนมี Bhop ไม่ได้แล้วนะ โอเคเพื่อน สวยแล้ว ซ้ายซ้าย โอเค หมดยัง
ใช้กับดักก๊าซแล้ว เหลือทีมกำลังให้การรักษา
ยังไม่หมดนะ น่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งครับ
กำลังชาร์จเกราะนี้
เดี๋ยวเดินไป โอ้ นี่ไง ทางขวามือมีคนเนี่ย นี่ 3 นัดร่วงครับ โอ้โห อันนี้บอทชัวร์ๆโดดสูงขนาดนี้ <laughs> ขวาก็บอท ซ้ายก็บอท แล้วเขาหายไปไหนก็ไม่รู้นะเนี่ย เราเล่น sniper เราก็ต้องหาที่สูงในการมองศัตรูนะครับผม ผมแนะนำให้โดดจาก tower แล้วก็มาอยู่บนยอดหินหรือยอดกระหัวกะโหลกอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ snipe ส่อง FPP ได้เปรียบเวลาอยู่มุมสูงนะครับ คนที่อยู่ต่ำกว่าจะเสียเปรียบนะฮะ ต่างกับ TPP คนที่อยู่ด้านล่างอาจจะได้เปรียบนะครับ คนที่อยู่ด้านบนอาจจะเสียเปรียบนะครับผม อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะ โอ้ไกลๆ นี่ไง เก็บไอ้ดอกนิดเดียว ขอนัดเดียว ไป ยังเก็บของอยู่ <laughs> น็อกสองครับ เดี๋ยวต้องปิงให้เพื่อนนะครับ เดี๋ยวเราให้เพื่อนไปชาร์จ เดี๋ยวเราจะค้ำไก่ให้เพื่อนนะ แล้วก็เป็นตัวหาข้อมูลครับ เรียบร้อยครับ แบบนี้ หลังหินตรงนี้
ฉันสงสัยว่าเราจะเจอบางสิ่งที่นี่
มีคน ไม่แน่ว่าเขาอาจจะมีโล่ทอง สามารถชุบตัวเองได้นะครับ
ฉันสงสัยว่าเราจะเจอบางสิ่ง
แล้วก็ผมหายตัวหนึ่งยังไม่เจอ คาดว่าน่าจะมีแค่2ตัวแล้วแหละ โอเค เพื่อนซ้ำแล้วครับ
ฉันสังหารศัตรูไปหนึ่งราย
โอ้ อีกตัวหนึ่งยิงเพื่อนอยู่ ผมมองไม่เห็น โอเค เรียบร้อยครับ นี่นะครับ การเล่นสไนก็ปิงหาข่าวให้เพื่อน ถ้าเจอศัตรู ถ้าเรายิงได้เราก็ยิงนะครับ เป็นการเล่นแบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้เชิงอะไรเยอะเลยนะฮะ ใครที่เป็นสายสไนลองเล่นแบบผมก็ได้นะครับ อาจจะเป็นมันอาจจะเป็นทางของคุณก็ได้นะ ลองหลายๆแบบครับ ส่องไปเรื่อยๆครับเผื่อเจอคน
เราควรสำรวจ
เฮ้ยเจอจริงด้วย อันนี้คนแล้วฮะ น็อก น็อก สวยสวยสวยหาเพื่อนเขาก่อน นี่ไง หลบไปแล้ว โอเคเจ็บ เดี๋ยวเราฉีกไปเล่นทางซ้ายนะครับ เพราะทางซ้ายมีบ้านผมสามารถวางแก๊สแล้วก็ดักได้นะ นี่
ศัตรูไปหนึ่ง
ซ้ำไปก่อนนะครับ
กำลัง reload กำลังวางกับดักก๊าซ
แล้วก็ระวังเพื่อนเขาโอ้นี่ไงเขาดักรอผมเลยนะ อุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ ถ้าศัตรูโยนระเบิดมาหรืออาร์คตามมาก็ไม่ต้องลนนะครับผมค่อยๆเล่นนะ บางทีหลบนิดเดียวอาจจะสามารถหลบระเบิดได้แล้วนะครับ เดี๋ยววางกันไว้ก่อนนะฮะ อุ้ยเฟด โอ้โหแม็กเดียวสวยน็อกเลย สวยมากเมื่อกี้ สเต็ปโดดยิงนี้ผมก็ไปฝึกกับบอทนั่นแหละครับพอเริ่มชำนาญกับบอทแล้วก็เอามาใช้กับคนนะครับ แนวทางการฝึกยิงกับบอทในห้องซ้อมก็ประมาณว่าใช้เกราะแดงนะครับผมแล้วก็ใช้ปืนที่ถนัดที่สุดของผมก็จะน่าจะเป็นR99 นะครับผมตอนนั้น ยิงศัตรู ใน1 นาทีให้มันได้ประมาณ5ตัวขึ้นไปก็ใช้ได้แล้วครับ โอ้ย ขอซ้ำหน่อยนั่นแหละครับผม โอ้สวยอีกตัวหนึ่งครับผม เพื่อนเรานี่เอาเรื่องเหมือนกันนะเป็นงานเหมือนกันนะนี่ โดดหยองๆเลยบอท <laughs> นึกว่าจะเป็นคนไม่ใช่บอทนี่เอง โอเคครับผมคลิปนี้ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ ถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Ducklaz ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย